อันนี้อะไรหลังเนี่ย หลังนี้ถืกหลายครับพี่น้องครับ โอ้ย อ้นต้นเลยครับผม สีนี่แม่ โอ้ย อันนี้ครับ อันนี้อีกแล้วพี่น้องคุณอ่ะ โอ้ย ครับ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  ปาด หลายแล้วครับ โอ้ กุ้งมันอยู่แถวนี้ครับผม ปาด พี่น้อง อ้นต้นเลยครับผม สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับผม พามายามกุ้งครับมื้อนี้ครับผม หลังจากเที่ยวที่แล้ว เราก็หมานเติบอยู่ครับผม ซื้อของมาใหม่ครับมื้อเที่ยวที่แล้ว เที่ยวนี้ เที่ยวสองครับ ลองหยับลงไปเลิกกว่าเก่าจักหน่อยครับ เที่ยวแรกเขาใส่ตื้นโพด มันนี่ก็สิลองขยับลงไปอีก เลิกแน่จักหน่อยครับ เอาเหยื่ออันเก่าครับ แต่ว่าก็เพิ่มตอนปลาร้าลงไปใหม่อีกอันละตอนครับผม ไปลองมั่งครับผม สิหมานบ่ครับ หลายครับ ถืกหลายอยู่พี่น้อง ถืกหลายอยู่ โอเคอยู่ครับ โอเคอยู่ มาแล้วครับคุณ เดี๋ยวลุ้นอีกหลังต่อไปครับ โอ้ หลังนี่สิหมานครับ ไปเสีย มานี่แล้วครับ มานี่ครับ โอ้นะ หลายอยู่ครับผม ครับ โอ้ตัวใหญ่ๆเลยครับผม สวยๆเลยครับ ไปลุ้นกันต่อครับ ลุ้นอีกหลังนะครับ ลุ้นนำกันลุ้นนำกัน มันมาเลยครับมาแล้วครับ ไปครับผมไปต่อ อีกหลังนี้ครับ หมานมาครับหลังนี้ครับผม จำได้เอาหอยเสลักแล้วไว้ นี่ครับหมานอยู่ครับ นี่ครับผม พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ ไปลุ้นกันต่อ ไปครับผม ไป มึงแล้วนี่ครับ ยังเขาวะ โอ้ มันอยู่ครับมันอยู่ ไปลุ้นกันต่อครับผม อันนี้อะไรล่ะ ครับครับ หลังนี้ถืกหลายครับพี่น้องครับ โอ้ย อ้นต้นเลยครับผม สีนี่แม่ ไป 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 ไปอีกครับผม ใส่ไป 10 หลังคือเก่าแล้วครับผม ลุยกันเลยครับ ลุยกันใกล้ๆ เลยหลังนี่ สวนกันเลยครับพี่น้องครับ โอ้ย อันนี้ครับ อันนี้อีกแล้วพี่น้องคุณอ่ะ โอ้ย ครับ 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 มาแล้วครับ มาแล้ว สองหลังติดแล้วครับ มัน มาแล้ว โอ้ย หลายครับ อันนี้ครับผม ไปลุ้นกันอีกครับ เหลืออีกสามอันครับผม ไปลุ้นกันอีกครับ นี่นะ ป๊าด พอเนี่ย เต็มพิกัดครับ นั่นนี่ครับผม เต็มๆ เลยครับ นั่นนี่ครับผม เข้าเต็มๆ เลย โอ้ อันเนี้ยครับคุณนะ โอ้ เข้าสีนี่แม่ครับผม สามอันรวดแล้วครับผม ไปลุ้นกันอีกสองอันสุดท้ายครับ นี่มา มา มาลุ้นกันครับผม ซื้ออะไรวะ หงายท้องปังงัง หลายเด้อครับ คุณอะ หลายอยู่ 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 คุณอะ เฮีย โอ้ เข้าท่าอยู่ครับ เข้าท่าอยู่ ไปครับ อีกอันเดียวครับผม ครับผม อันเดียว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  หาใช่พ่อครับผม ปาด หลายแล้วครับ โอ้กุ้งมันอยู่แถวนี้ครับผม ปาด พี่น้องอ้นต้นเลยครับผม โอ้ยพี่น้อง ถึกดีครับ มักตอนปลาร้าวะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งตอนเทครับผม ผลงานพี่น้องผลงานเช้านี้ครับ หลายแล้วนะ
นี่มันก็ไล่กัดเขาทั่วไปหมดเลยไง
ผม โอ้หลายครับ มา แต่ละดอก ตัวกุ้งเขา เที่ยวก้อนได้7ได้6ขีดเที่ยวนี้ได้7ขีดครับ หลายก็9ขีดนึงครับผม โอ้7ขีดมันหลายวะนี่ดีครับผม เอาพี่น้อง ฝากไว้ซ้ำนี้ก็ได้ครับอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม สวัสดีครับ